ปากพาซวย มดดำเจอทัวร์ลงเละ หลังยกลิซ่าเปรียบเทียบศิลปินคนอื่น เรียกได้ว่างานเข้าเต็มๆเลยล่ะค่ะ สำหรับพิธีกรฝีปากกล้า มดดำคชาภา ที่ได้นำเสนอข่าวโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของไอดอลสาว ลิซ่า BLACKPINK กับเพลงไตเติ้ล ลาลิสา ที่ได้รับคำชื่นชมกันอย่างมากมาย ซึ่งมีบางช่วงบางตอนในการนำเสนอข่าว โดยมดดำกล่าวว่า เราไม่เห็นซุปเปอร์สตาร์ที่ไปไกลขนาดนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีแบมแบม นิชคุณ แต่ก็ไม่ไปไกลขนาดนี้ อันนี้มันคือระดับโลก ด้วยคำพูดดังกล่าวของพิธีกรดัง กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ โดยหลายคนมองว่าที่มดดำจะชื่นชมลิซ่านั้นก็ไม่ผิด แต่ก็ไม่ควรไปหยิบยกศิลปินคนอื่นๆ มาโยงเกี่ยวข้อง เหมือนดูเป็นการไม่ให้เกียรติ อย่างคอมเมนต์ที่ว่าอวยลิสไม่ผิดค่ะ เพราะเราภูมิใจจริงๆ แต่เปรียบเทียบนี่มันไม่ใช่ค่ะ แบมก็คือแบม นิชคุณก็คือนิชคุณ ต่างคนต่างทำงานของแต่ละคน จะเอาไปเปรียบเทียบทำไม แล้วภูมิใจมากไหมคะ ที่เปรียบเทียบกับศิลปินคนอื่นๆ ถ้าคนอื่นเปรียบเทียบว่าคุณไม่ดังเท่าพิธีกรคนอื่นล่ะ จะรู้สึกอย่างไร ภูมิใจในตัวเองมากสินะคะ ที่เปรียบเทียบแบบนี้เราก็รักของเรา เธอพูดอะไรนึกถึงใจกันบ้าง อย่าเปรียบเทียบเลยค่ะ ทุกคนมีดีกันคนละแบบ แฮชแท็กรักแบมแบม แบมแบมก็คือความภูมิใจของเด็กไทยเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะใครถ้าเขาประสบความสำเร็จ เขาก็คือความภูมิใจทั้งนั้น ถ้าคุณไม่ภูมิใจในตัวเขา อย่างน้อยก็มีครอบครัวแล้วก็แฟนคลับที่ภูมิใจ แฮชแท็กแบนมดดำอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย